ครับสวัสดีครับเช้านี้ก็จะมาส่ง คีย์เปียโนที่เราติดสักหลาดเมื่อวานนี้นะครับ นะครับเป็นเป็นเปียโนโบราณนะฮะ ครับพอเราถอดเปียโนออกมาก็เราก็จะ เดี๋ยวต้องแกะพวก รอยคีย์แบ็คเร็วออกก่อน อันนี้คือแมลงกินหมดเลยครับ ครับพอติดสักหลาดคีย์แบ็คเร็วเสร็จก็ เราก็ใส่สักหลาด balance punching หน่อยครับผม ครับจากนั้นเราก็ ปรับแต่งกลไกครับ ต้องเซตเยอะหน่อยฮะเพราะว่าเราเปลี่ยนสักหลาดแบ็คเร็วครับ ครับจากที่เราปรับแต่งกลไกเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะ ทำการจูนนิ่งครับผม ถ้าเป็นเปียโนเก่าๆเปียโนโบราณนะครับ ก็แล้วแต่ว่าแล้วแต่ว่าใครจะถนัดแบบไหนนะครับไม่ได้ซีเรียสครับ ตรง damper มันจะขึ้นมาเบรกบังสายตรงนี้หมดเลยครับ แต่ผมแต่ผมถอดออกฮะ damper จะอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ แต่แต่ตัวนี้เราถอดออกนะฮะ ฉะนั้นถอดออกจะฟังเสียงยากนิดหนึ่งเพราะว่าเรา มันจะเหมือนเสียงที่เราเหยียบ sustain ค้างไว้ตลอดนะฮะ ประมาณนี้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดแบบไหนนะครับแต่ผมจะถนัดแบบนี้ฮะ สำหรับเปียโนเก่าๆนะครับ ครับตอนนี้ก็จูนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเล่นได้ปกติฮะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับผม